นายกรัฐมนตรีไทยออกคำสั่งเด็ดขาด ชวนมาดูกันว่าการต่อสู้กับภัยคุกคามจากสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในสังคมของเราได้อย่างไร และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป ลองคิดดูนะครับทุกวันนี้เราเจอข่าวลือร้ายเกี่ยวกับการถูกหลอกลวงทางโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตมากมายจนอาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกวิตกกังวลแต่ข่าวดีก็มี นายกรัฐมนตรีของเรากำลังขับเคลื่อนให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันภัยเหล่านี้ยกระดับกลไกการรักษาความปลอดภัยเพื่อให้ชาวไทยทุกคนอยู่ได้อย่างสบายใจมากขึ้นไม่ต้องกลัวถูกเอาเปรียบจากกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดข้อโต้เถียงมีเสียงวิจารณ์ว่าการลงทุนทรัพยากรเพื่อป้องกันภัยไซเบอร์แบบนี้อาจทำให้ภาคอื่นๆเช่นการศึกษาหรือการพัฒนาเศรษฐกิจต้องรอคอยคุณคิดเห็นอย่างไรการจัดลำดับความสำคัญในการใช้เงินงบประมาณของรัฐแบบนี้ชอบธรรมหรือไม่บางคนอาจเห็นว่ามันจำเป็นในยุคดิจิทัลแต่บางคนก็สงสัยว่าจะเพียงพอหรือไม่ชวนคุยกันในคอมเมนต์เลยครับ มาเริ่มต้นจากรายละเอียดกันดีกว่าเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ที่ห้องประชุมชั้น 3 ในอาคารรื่นฤดีของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน. อยู่บนถนนนครราชสีมาเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร นายอนุทิน ชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในการประชุมครั้งที่ 1 2569 นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญว่านายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำอย่างหนักแน่นถึงการให้ความสำคัญกับการป้องกันภัยจากสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมมือกันอย่างบูรณาการเพื่อสร้างระบบป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นตัวอย่างเช่นการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเช่นปัญญาประดิษฐ์ในการตรวจจับการโทรหลอกหรือการรณรงค์ให้ประชาชนเรียนรู้วิธีการป้องกันตนเองจากภัยเหล่านี้ นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีมติเห็นชอบกับแผนการขับเคลื่อนเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและสันติสุขของประเทศ โดยมีแผนปฏิบัติการหลักทั้งหมด 4 แผนดังต่อไปนี้และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าทำไมมันสำคัญเพราะการแก้ปัญหาชายแดนใต้ไม่เพียงแต่ป้องกันความไม่สงบแต่ยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นในระบบการปกครองอีกด้วยเศร้า แผนปฏิบัติการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช 2568 ถึง 2570 ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนทรัพยากรและการศึกษาเพื่อลดความขัดแย้งอย่างยั่งยืน แผนปฏิบัติการความมั่นคงรองรับพื้นที่บังคับใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช 2551 ที่จะช่วยให้การดำเนินการในพื้นที่เสี่ยงมีความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โครงสร้างการจัดตั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในราชอาณาจักรภาค 4 ส่วน หน้าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 เพื่อปรับปรุงองค์กรให้ตอบสนองต่อความท้าทายในภาคใต้ได้ดียิ่งขึ้น อัตราเฉพาะกิจของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในราชอาณาจักรภาค 4 ส่วน หน้าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดสรรบุคลากร และทรัพยากรพิเศษ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานเหล่านี้ สรุปแล้วการประชุมครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาทั้งสองด้านคือภัยไซเบอร์ และความไม่สงบในภาคใต้ แต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการผสมผสานปัญหาเหล่านี้เข้าด้วยกันในที่ประชุมเดียวกันมีประสิทธิภาพหรือไม่ หรือควรแยกจัดการเพื่อให้เน้นเฉพาะด้านมากขึ้น คุณเห็นด้วยหรือไม่ ชวนแชร์ความคิดเห็นกันครับ บางทีการถกเถียงแบบนี้จะนำไปสู่แนวทางที่ดีกว่าอีกด้วย